สวัสดีครับ เส้นทางพุทธ ในตอนนี้จะนำเสนอพุทธศาสนายุค พศหนึ่งพันหนึ่งร้อย จนถึง พศหนึ่งพันสามร้อย นะครับ ข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือประวัติศาสตร์พุทธศาสนาในอินเดียโดยพระมหาดาวสยามวชิรปัญโยนะครับ ในตอนที่แล้วนำเสนอพุทธศาสนาซึ่ง หลักๆก็คือจะเป็น พุทธศาสนา ใน ราชวงศ์คุปตะนะครับ เป็นพุทธศาสนา นิกายหลักๆคือมหายานนะครับ แล้วก็ เริ่มมี พัฒนาการก็คือเริ่มแผ่ขยายออกนอกอินเดียไปสู่ประเทศจีนนะครับ ด้วยสองแนวทางก็คือว่าเป็นพระจากอินเดียเอง อ่าได้ ไป แพร่ วัฒนธรรมนะครับที่ประเทศจีน อ่าเช่น มี เป็นพระ หลายๆรูปนะครับ เช่น พระกุมารชีพนะครับ แล้วก็พระกุมารชีพเนี่ยก็ไปเผยแพร่ ในส่วนของ เอ่อ นิกายมหายานนะครับ ในรูปแบบของมัธยามิกของท่านนาคานั่นท่านนาคารชุนนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ เอ่อ ท่านโพธิธรรมนะครับ หรือท่านตักมอนะครับ ไปเผยแพร่นิกายเซนเป็นต้นนะครับ แล้วก็มีพระจากประเทศจีน เช่น พระฟาเหียนนั่นเองนะครับ ได้ก็มาศึกษาพระธรรม คำคำสั่งสอนจากประเทศอินเดีย แล้วก็ไปเผยแผ่ที่ประเทศจีนนะครับ คราวนี้ในยุค พศหนึ่งพันหนึ่งร้อย เป็นต้นมานะครับเนาะ ก็เกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ ก็มีสงครามนะครับในพศหนึ่งพันสี่สิบสาม นะครับ พวกฮั่นขาวก็มาเข้ามาลุกรานอินเดีย นะครับ ก็ได้ยึดรัฐปัญจาบแล้วก็สินธุไว้ได้นะครับ ก็มีการทำลายพุทธศาสนาอีกรอบหนึ่งนะครับ ทางด้านอินเดียเหนือ ซึ่ง ช่วงนั้นเนี่ยราชวงศ์คุปตะอ่อนแอลงนะครับ แล้วก็มีกษัตริย์อินเดีย อีกท่านหนึ่งเข้ามากอบกู้ได้สำเร็จนะครับ ท่านก็คือพระเจ้าหัสวัฒนะนะครับ หรือพระเจ้าศรีลาทิตนะครับ ซึ่ง หลังจากที่ กอบกู้ได้แล้วเนี่ย ยังดีที่ท่านก็ยังเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีมากๆนะครับ ท่านก็ได้อุปถัมภ์พุทธศาสนา แล้วอย่างหนึ่งท่านก็เป็นกษัตริย์ที่ดีมากๆด้วย ท่านอยู่ในทศพิธราชธรรม สามารถท่านก็คือ อุปถัมภ์ทั้งศาสนาเชนด้วย แล้วก็ฮินดีฮินดูด้วยนะครับ ท่านประกาศ ทำ ถวายทานนะครับ แล้วก็ ดำเนินตามพระจริวัตรของพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ประกาศห้ามรับประทานเนื้อสัตว์ แล้วก็สร้าง โรงธรรมสร้างโรงพยาบาลนะครับ ในยุคของท่านเนี่ยก็มีพระสงฆ์จีนได้เข้ามาอีกนะครับ เป็นพระสงฆ์จีนที่มีชื่อเสียงมากนะครับ ก็คือพระถังซัมจั๋งนั่นเองนะครับ เข้ามาในยุคนี้นะครับ ประวัติของพระถังซัมจั๋งนะครับ พระถังซัมจั๋งเนี่ยเกิดประมาณพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ ท่านก็อายุ สิบสาม ปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร หลังจากนั้นก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุนะครับ สมัยนั้นท่านก็อยากจะเข้ามาศึกษาที่ประเทศอินเดีย แต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเปลี่ยนรัชกาลในประเทศจีนนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยรัฐบาลจีนไม่อนุญาตให้คนเดินทางออกนอกประเทศนะครับ ในปีพศหนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง ท่านจึงต้องแอบเดินทางออกมานะ ท่านเลยเดินทางในเวลากลางคืนนะครับ สมัยนั้นเนี่ย ท่านก็ หลังจากที่ท่านเดินทางออกมาได้แล้วเนี่ย ท่านก็มาที่มหาวิทยาลัยนาลันทานะครับนะ อยู่ที่มาอยู่ที่มานาลันทาเนี่ยถึง สิบห้า ปีนะครับ เดี๋ยวผมจะกล่าวถึงมหาวิทยาลัยนาลันทาสักนิดนึงนะครับนะ มหาวิทยาลัยนาลันทาเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยทางพุทธศาสนานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยได้ก่อตั้ง แต่ว่าตอนนั้นยังขนาดเล็กอยู่นะ ก่อตั้งตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเลย ตั้งแต่ประมาณพศสองร้อยสามร้อยนั่นแหละครับนะ แต่ว่ายังเล็กขนาดเล็กอยู่ แต่ว่าได้รับการอุปถัมภ์โดยกษัตริย์หลายพระองค์เลยนะ รวมถึงหกพระองค์เลยนั่นแหละครับ จนมาถึงสมัยนี้เลยคือพระเจ้าหัสวัฒนะก็ยังได้รับการอุปถัมภ์เป็นอย่างดีนะครับ นาลันทาเนี่ยก็ เป็นสถานศึกษาฝ่ายมหายานทั้ง สิบแปด นิกายนะครับ โดยศึกษาทั้ง สิบแปด นิกายเลยตั้งแต่แตกนิกายตั้งแต่แรกนั่นแหละครับ ก็ศึกษาทุกนิกายนั่นแหละครับ หลังจากที่ท่านพระสัมพระถังซัมจั๋งเนี่ยกลับสู่ประเทศจีนแล้วเนี่ยก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีเลยนะ จากประชาชนชาวจีนนะครับ ท่านได้รับการยกโทษนะครับ ที่แอบเดินทางโดยไม่รับอนุญาตนะครับ แล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษแห่งชาติเลยนะครับ หลังจากนั้นท่านได้แปลตำรานะครับ จากภาษาสันสกฤตเป็นภาษาจีนถึงหกร้อยเล่มเลยนะครับ ถือว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ ที่เผยแพร่ศาสนา จาก อินเดียไปที่จีนมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงยุคประมาณพศแปดร้อยถึงประมาณพศหนึ่งพันสามร้อยเนี่ย เป็นยุคที่ศาสนาพุทธเนี่ยได้แพร่กระจายออกไปสู่ประเทศจีน นะครับ เป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นคอนเซปต์ของมหายานนะครับ นะครับ หลังจากที่พระเจ้าหัสวัฒนะเนี่ยเสด็จสวรรคตไปแล้วเนี่ยนะครับ ทางด้านการเมืองและก็การศาสนาก็เปลี่ยนไปนะครับ จนมาถึงพระเจ้าอีกยุคหนึ่งก็คือพระเจ้าโคปาละนะครับ ต่อเนื่องกันเลยก็สถาปนาราชวงศ์ปาละขึ้นมา ที่ มคธแล้วก็เบงกอลนะครับ ราชวงศ์นี้ก็ยังเป็นราชวงศ์ที่ค้ำชูพุทธศาสนาอยู่นะครับ คราวนี้ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปบ้างในตอนที่แล้วว่า เนื่องจากยุคก่อนหน้านั้นน่ะถ้าจำถ้าจำบรรยากรรมกันได้นะครับนะในในสมัยราชวงศ์คุปตะเนี่ย ราชวงศ์คุปตะเนี่ยกษัตริย์เป็นฮินดูแต่ก็ยังยัง ยังอุปถัมภ์พุทธศาสนาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย concept ช่วงนั้นเนี่ยพุทธศาสนานิกายมหายานเนี่ยได้รับ concept ของทางฮินดูเข้าไปด้วยบางส่วนแต่ยังไม่ได้แบบ เปลี่ยน concept อะไรมากมายแบบชัดเจนนะครับ จนมากระทั่งในยุคของ อ่าราชวงศ์ปาละเนี่ย นะครับอ่า พุทธศาสนานิกายมหายานเนี่ยเริ่มเปลี่ยน concept ไปนะครับเป็นศาสนาพุทธที่เป็นนิกายตันตระมากขึ้นนะครับซึ่งในส่วนของ อ่า concept หลักธรรมหรือว่า รายละเอียดต่างๆของพุทธแบบตันตระหรือว่าตันตรยานเนี่ย หรือจริงๆมีหลายชื่อนะครับ พุทธตันตระ วัชรยานมนตรยาน อันนี้คือชื่อเดียวกันหมดเลยเดี๋ยวผมจะได้อธิบายอีกทีหนึ่งนะครับว่า อันเนี้ย มีลักษณะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะแยกตอนมาอธิบายใน episode ต่อๆไปอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง ราชวงศ์ปาละเนี่ยก็ถือว่าเป็นราชวงศ์สุดท้ายละที่ที่คุ้มครองพุทธศาสนาในอินเดีย ตะวันออกกับตอนเหนือนะครับอันเนี้ยคือความสำคัญแล้วครับนะ ซึ่งตอนนี้จะเป็นตอนท้ายๆของพุทธศาสนาในอินเดียละก่อนที่จะหมดไปจากอินเดียจริงๆแล้วนะครับ ซึ่ง พระเจ้าโคปาละเนี่ยเป็นปฐมกษัตริย์ผสมกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์ปาละนะครับ ซึ่ง รุ่นที่สองเนี่ยก็คือพระเจ้าเทวปาละนะครับนะ ขึ้นขึ้นครองราชย์ประมาณพศ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆนะครับ พระเจ้าเทวปาละเนี่ยได้สร้างมหาลัยวิกรมศิลาขึ้นนะครับเป็นมหาวิทยาลัยอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งมหาวิทยาลัยวิกรมศิลาเนี่ยเมนหลักก็คือสอน พระพุทธศาสนานิกายตันตระ ค่อนข้างจะเป็นหลักนะครับ แต่ก็จริงๆแล้วท่านก็สนับสนุน พระองค์ก็สนับสนุนทั้งสามมหาลัยในขณะนั้นเลย ก็คือนาลันทาโอทันบุรี แล้วก็วิกรมศิลา นะครับ ในส่วนของพระที่ มีชื่อเสียงในยุคนี้นะครับ ช่วงนี้นี่นอกจาก พระที่ ได้ไป แพร่ พระพุทธศาสนาที่ประเทศจีน หรือว่ามีพระจีนมา ศึกษาข้อมูลพุทธศาสนาที่อินเดียแล้วเนี่ย ก็ยังมีพระที่พระอินเดียที่ไปเผยแพร่พุทธศาสนาที่ประเทศทิเบตด้วยนะครับนะ ก็จะมีพระสอง สององค์สองรูปนะครับ ที่ไปเผยแพร่พุทธศาสนาที่ทิเบตในช่วงนี้นะครับนะ องค์แรกพระรูปแรกก็คือพระอติสะนะครับ หรือพระทีปังกรศรีชยานั่นเองนะครับ ท่านเกิดเมื่อปีพศหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้านะครับ ตอนแรกท่านไปบวชที่เป็นสามเณรที่มหาลัยนาลันทาก่อนนะครับ อ่า ศึกษานิกายมนตรยานหรือตันตะนั่นเองนะครับ แล้วก็มาศึกษาที่มหาวิทยาลัยกรมศิลาด้วยนะครับ วิกรมศิลาด้วย นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ไปที่ทิเบตนะครับ แล้วก็ไปมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ที่ทิเบตนะครับ ในส่วนของการแพร่เผยแผ่พุทธศาสนาที่ทิเบตเนี่ยก็มีเล่าเรื่องกันอยู่ว่า ในสมัยปีพศ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยพระเจ้าตีซองเดซัน นะครับกษัตริย์ท่านเนี่ยมี มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลยนะครับ ตอนนั้นท่านเป็นกษัตริย์ที่ทิเบตเนี่ย ก็ได้พยายามที่จะ อาราธนาพระภิกษุชาวอินเดียหลายรูปเลย เพื่อที่จะไปฟื้นฟูพุทธศาสนาที่ทิเบต เพราะตอนจริงๆตอนนั้นเนี่ย ศาสนาดั้งเดิมของทิเบตเนี่ยคือศาสนาบอน คือเป็นศาสนาที่เน้นเรื่องของเวทมนต์หมอผีอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งพระเจ้าตีซองเดซันเนี่ยก็พยายามที่จะ อยากให้เป็นอยากให้เปลี่ยนมาเป็นพุทธศาสนานะครับ ตอนนั้นเนี่ยแต่พระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนี่ก็คือพระอาจารย์ สาตรักษิต นะแต่แต่ท่านน่ะเป็น แต่พระสาตรักษิตตอนนั้นพระท่านเป็นนักวิชาการไม่ใช่แบบเป็นพระที่มีแบบ อ่ามีเวทมนต์ที่ว่าจะมาสามารถจะแข่งกับศาสนาบอนได้นะครับนะ ท่านก็เลยจะต้องนิมนต์ท่านอื่น นะก็คือพระปัทมสัมภวะนะครับนะ พระปัทมสัมภวะเนี่ยก็คือเป็นพระนิกายมนตรยานก็คือนิกายตันตะนั่นเองนะครับซึ่งนิกายตันตะเนี่ยก็คือจะเด่นทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของเน้นท่องมนต์คาถาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเด่นทางด้านของ เรื่องของเวทมนต์ท่องมนต์คาถาเพราะฉะนั้นก็ น่าจะมา ทำให้ คนที่เป็นคนทิเบตเนี่ยเน้นมาหันมานับถือศาสนาพุทธได้ ท่านก็เลยให้พระปัทมสัมภวะเนี่ย นะครับ มาช่วย <coughs> เผยแพร่ธรรมะที่ทิเบตนะครับเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยท่าน พระปัทมสัมภวะเนี่ย ก็จึง มาเป็น มาช่วยนะครับ มาช่วยเผยแพร่ธรรมะที่ทิเบต ได้นะครับเนาะ ซึ่ง หลังจากนั้นก็เลยทำให้พุทธศาสนาเนี่ยมั่นคงในทิเบต จริงๆแล้วเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยมั่นคงในทิเบต อ่าจริงๆเนี่ย แรกเริ่มเนี่ย ความคิดที่แรกเริ่มที่จะให้พุทธศาสนามั่นคงในทิเบตเนี่ยตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงซันคัมโปตั้งแต่พศหนึ่งหนึ่งหกสามแล้วแต่ยังไม่เป็นที่นิยมยังไม่สำเร็จมาสำเร็จในสมัยพระเจ้าตีซองเดซันนั่นแหละนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยพระปัทมสัมภาวะเนี่ย ในทิเบตเนี่ยท่านมีชื่อเรียกว่าคุรุลินโปเชนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งถ้าใคร ได้ยินคำว่าคุรุลินโปเชเนี่ยก็คือพระปัทมสัมภาวะนั่นเองนะครับ เพราะว่า ถ้าพูดถึงอาจารย์หรือว่า นักบวช หรือว่าท่านอาจารย์ในในนิกายตันตะเนี่ยก็จะใช้คำว่าคุรุนะครับนะ ซึ่งซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดของนิกายตันตะเนี่ยเดี๋ยวผมจะกล่าวในในใน episode ต่อๆไปแล้วกันนะครับ ใช้ใช้คำว่าคุรุหรือสิทธะอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ คราวนี้พุทธศิลป์พูดถึงพุทธศิลป์เนี่ย ก็จะมีสองรุ่นสุดท้ายละในอินเดียนะครับนะเพราะว่าจะจะมีจะไม่มีรุ่นหลังจากนี้อีกละเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นจะจะหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นอ่า รุ่นที่ห้ากับรุ่นที่หกนะครับ นะก็จะเป็นสมัยโจละแล้วก็ปาละปาละนี่ก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ดู โจละเนี่ยก็คือประมาณพศหนึ่งพันสองร้อยนะครับ แล้วก็ปาละโจละนี่ประมาณพันถึงพันสองร้อยโจละนี่ก็ปาละนี่ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูสรุปอย่างนี้ดีกว่านะครับนะ คันธาระเนี่ยประมาณพศห้าร้อยใช่ไหมครับ มัทุระหกร้อยมัทุระหกร้อยธราวดีเจ็ดร้อยนะครับ คุปตะแปดร้อยนะครับ โจละนี่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับปาละนี่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อ่าจำง่ายๆอย่างนี้นะครับเนาะ คราวนี้ ดูสมัยโจละก่อนนะครับ โจละคือด้านซ้ายนี้นะครับ ลักษณะของโจละเนี่ย นะครับ ลักษณะของโจละเนี่ยจะ ดูแล้วลักษณะเหมือนพระไทยไหมครับนะ ลักษณะโจละนี่เขาบอกเป็นศิลปะแบบทมิฬนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆของ เอ่อเป็นลักษณะแบบรัฐทางภาคใต้ของประเทศอินเดียนะครับ เขาบอกว่าพุทธสรีระนี้มีพระวรกายค่อนข้างล่ำสันกลมแน่นพระอุระหรืออกเนี่ยนูนเป็นพิเศษพระพักตร์กลมอูมพระเนตรหรือพระนาสิกจมูกค่อนข้างใหญ่พระโอษฐ์หรือปากเนี่ยหนานะครับ นะก็เลยดูลักษณะคล้ายๆกับของประเทศไทยนะครับ ส่วน ถ้าเป็นพระพุทธรูปสมัยปาละเป็นยังไงนะครับ รูปสมัยปาละเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ นะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆเชียงแสนของไทยนะครับมีพระนาสิกงุ้มลงนะครับพระกันหูค่อนข้างยาวนะครับพระวรกายอวบอ้วนพระโขนงหรือคิ้วในขอบคมผมจีวรเฉียงบ่ามีริ้วแข็งแล้วก็ฐานพระพุทธรูปเนี่ยจะเป็นรูปบัวคว่ำบัวหงายนะครับแกะทั้งหมดแกะสลักด้วยหินสีดำนะครับนะจะเป็นลักษณะแบบนี้ปาละนะครับ นะครับ คราวนี้ในอีกฝั่งซีกโลกหนึ่งเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า ถ้าย้อนไปนะอันนี้เราพูดถึงประวัติศาสตร์ในอีกซีกโลกหนึ่งของชาวมุสลิมนะครับมันจะคู่ขนานกันนะครับ แล้วมันก็จะมาเกี่ยวเนื่องกันอย่างดังนี้นะครับ ในช่วงประมาณพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับช่วงนี้เนี่ย นบีมูฮัมหมัดนะครับเป็นศาสดาของศาสนาอิสลามใช่ไหมครับ ตอนนั้นนบีมูฮัมหมัดเนี่ยก็คือ กำเนิดขึ้นนะครับแล้วก็ศาสนาอิสลามเนี่ยก็ได้ได้ต่อก่อตั้งขึ้นที่ซาอุดิอาระเบียนะครับปีพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยก็ เริ่ม เริ่มมีการขยายขยาย หมายถึงว่าขยายศาสนิกชนนะครับ ด้วยเป็นการก่อ ก่อก่อกองทัพขึ้นมาเป็นกองทัพมุสลิมเมื่อประมาณพศหนึ่งพันสองร้อยนะครับ เริ่มมีการขยายศาสนิกชนด้วยการ จัดตั้งเป็นกองทัพขึ้นมานะครับก็เริ่มลุกลามลุกลุก ลุกขยายอาณาศาสนิกชนไปที่แอฟริกาเหนือนะครับยึดยุโรปนะแต่ว่ายุโรปเนี่ยยึดได้บางส่วนก็เลย มาทางขยายมาทางเอเชียเอเชียไมเนอร์เอเชียตะวันออกนะก็ขยายมาทางอิรักเปอร์เซียนะครับแล้วก็เข้ามาอินเดียมาทางทางคันธาระนะครับ แต่ช่วงนั้นเนี่ยกษัตริย์อินเดียช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงของราชวงศ์คุปตะนะก็ตึงกำลังไว้เกือบได้เกือบห้าร้อยปีเลยนะครับ แล้วก็ มาทางราชวงศ์ปาละเนี่ย นะช่วงนั้นก็จะเป็น ราชวงศ์ปาละเนี่ยจะเป็นราชวงศ์สุดท้ายละนะครับที่ที่อยู่ตึงกำลังไว้ได้ จนถึงประมาณพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะครับ นะครับช่วงนั้น แล้วก็ ผมก็ ขอกล่าวต่อจนจนถึงพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยไปเลยนะครับ นะตอนนั้นเนี่ยเอ่อก็จะมีเอ่อมามุดนะครับมามุดเนี่ย ได้นำกำลังเข้ามาถึงคันธาระแล้วก็ตักกศิลานะครับ ช่วงประมาณพศหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็มี จากมามุดก็มีคาสนีนะครับช่วงนั้นก็จะมี แม่ทัพมุสลิมนะหลายท่านนะครับต่อเนื่องกันเข้ามานะครับ นอกจากพุทธที่โดนเนี่ย ทั้งเชนแล้วก็ฮินดูก็โดนด้วยนะครับนะ ตอนนั้นเนี่ยกษัตริย์ราชวงศ์ปาละเนี่ยก็เอาใจใส่หมดนะผู้อพยพทั้งสามศาสนาเนี่ย กษัตริย์ราชวงศ์ปาละก็ดูแลหมดนะครับ ตอนนั้นเนี่ยพศหนึ่งหกสามห้าเนี่ยพระเจ้ารามปาละนะตอนนั้นเป็นกษัตริย์ราชวงศ์ปาละในขณะนั้นเนี่ย นะครับ ก็ ทรงสร้างมหาวิทยาลัยชลัตคทาระนะครับนะ ก็ยังก็ยังมีมหาลัยพุทธเกิดขึ้นอยู่นะครับนะ แล้วประมาณพศหนึ่งหก พันหกร้อยเก้าสิบสองนะครับนะ มีพระเจ้ายักษ์สปาละอันนี้อาจจะเป็นองค์สุดกษัตริย์องค์สุดท้ายละนะครับ นะ ของราชสมบัตินะครับเนาะ ตอนนั้นมหาลัยวิกรมศิลาเนี่ยก็ยังเป็นศูนย์กลางนะ แบบตันตระนะครับนะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย ท่านมีเสนาบดีพราหมณ์นะครับมาโค่นอำนาจนะ ถูกปงถูกเสนาบดีพราหมณ์เนี่ยปลงพระชน นะเสนาบดีชื่อราวเสนะเนี่ยมาปลงพระชนแล้วก็ตั้งราชวงศ์ของตัวเอง นะตั้งตระกูลของตัวเองขึ้นมาเป็นราชวงศ์เสนะขึ้นมานะแต่ราชวงศ์เสนะเนี่ย เป็นฮินดูนะเป็นพราหมณ์ เพราะฉะนั้นพอราชวงศ์เสนะเนี่ยตัวตระกูลตัวเองเนี่ยเป็นพราหมณ์ก็เลยบั่นทอนผู้ศาสนาลง นะครับ ทำให้ตอนนั้นเนี่ยวิกรมศิลาเนี่ยมหาลัยวิกรมศิลาเนี่ยก็เลยไม่ได้รับการดูแลเนาะ นักศึกษาเรียนหมื่นก็เหลือไม่ถึงพันรูปประกอบกับตอนนั้นเนี่ยกองทัพมุสลิมอ่ะเริ่มเข้ามาลุกรานละ กองทัพมุสลิมเนี่ยก็ทำลายทุกศาสนาเลยแต่พุทธศาสนาเนี่ยมีมหาลัยใหญ่ๆนะครับ ก็เลยถูกเป็นเป้าในการถูกทำลาย มหาลัยใหญ่ๆวิกรมศิลานาลันทา นะครับโดนทำลายหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจาก จากการที่ อากษัตริย์ไม่ได้สนับสนุนด้วยแล้วก็ถูกมุสลิมทำลายด้วยเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ย เอ่อ ศาสนาพุทธเนี่ยแทบจะไม่ได้รับการสนับสนุน เอ่อแล้วก็เริ่มที่จะหมดหายไปจากอินเดียเลยนะครับเนาะส่วนศาสนาเชนกับศาสนาฮินดูเนี่ยยังพออยู่ใน อ่ายังยังเขาเรียกว่ายังยังอยู่ในชาวบ้านบ้างยังอยู่ติดกับชาวบ้านบ้างก็ คือยังยังอยู่ในพิธีกรรมยังอยู่ในวิถีชีวิตของชาวบ้านอยู่บ้างก็เลยยังยังยังหลงเหลืออยู่ใน อยู่ในวัฒนธรรมของชาวบ้านจนจนจนถึงจนถึงรุ่นรุ่นต่อๆมาบ้างแต่ว่าในของพุทธเนี่ย อ่าแทบแทบจะไม่เหลือในอินเดียเลยนะครับ ก็ยังมีผู้ที่ยังอนุรักษ์ไว้นะครับมีพระเจ้าปักกะมหากษัตริย์แห่งลังกานะครับนะ ก็ได้อาราธนาพระสงฆ์แล้วก็คัมภีร์นะจากอาณาจักรโจฬะทางใต้ของอินเดียนะในปีพศ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้านะไปปรับปรุงพุทธศาสนาที่ลังกาแล้วก็ได้ได้ ถ่ายทอดจากภาษาสันสกฤตเป็นลังกานะไปเป็นคัมภีร์มหาวงศ์นะครับเนาะ แล้วส่วนประมาณพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเนี่ยพุทธศาสนาในภาคเหนือเนี่ยถูกทำลายลงหมดแล้วนะครับนะแล้วก็ของมุสลิมเนี่ยเขาก็จะบังคับให้พระสงฆ์แล้วก็ประชาชนเนี่ยบังคับ ให้คนพุทธกับหรือไม่คนศาสนาอื่นเนี่ยบังคับให้เข้าอิสลามไปให้หมดเลยนะครับนะไม่งั้นก็จะโดนประหารนะครับ ส่วนพระ ที่เป็นพระสงฆ์เนี่ยก็จะก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะหนีไปนะไม่ไม่ไปแคว้นมคธก็หนีไปนู่นเลยครับเนปาลหนีไปทิเบต นะครับ ทั้งนั้นเลยนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ พุทธศาสนาเนี่ยหมดไปจากอินเดีย นะครับแต่แต่ข้อดีก็คือว่าที่ผมเล่าให้ฟังใน episode นี้ช่วงต้นๆหรือไม่ก็ episode ก่อนๆก็คือว่า ข้อดีก็คือว่ามีมีการพุทธศาสนาเนี่ยมีการกระจายไปใน อ่าในในใน แผ่นดินที่เกาะที่ไกลๆก่อนหน้านี้แล้วเช่นกระจายไปจีนมาบ้างแล้วกระจายไปทิเบต มาก่อนหน้านี้แล้วก็เลยทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้สูญสิ้นไปจากโลกนี้นะครับถึงแม้ว่าจะสูญสิ้นไปจากอินเดียแล้วก็ตามก็ยังไปเติบโตที่จีนไปเติบโตที่ทิเบต นะครับ ก็แล้วก็ไปเติบโตที่ลังกานะครับ ไปเติบโตที่ลังกาเนี่ยก็จะเป็นนิกายเถรวาทนะครับส่วนที่ไปเติบโตที่จีนไปเติบโตที่ทิเบตก็จะเป็นนิกายมหายานนะครับ ซึ่งที่ไปเติบโตที่ทิเบตเนี่ยก็จะเป็นนิกายเป็นพุทธตันตระนะครับส่วนที่ไปเติบโตที่จีนเนี่ยก็จะเป็นนิกายมหายานนะครับก็จะมีเป็นตันตะบ้างแต่ว่าเป็นส่วนน้อยไม่เยอะมากนะครับ ก็ขอจบ episode นี้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ